จอดมึงถอดหมวก
มันมาโดดได้นี่ มันมาถอดรองเท้า
ไปเลย ไปเลย
ไปเลย
ถอดก่อนก็ได้ครับ
หมวกด้วย หมวกด้วย
หมวกก็ถอดแล้วครับ ไปเลย
ไปลูกเสือ ไปเลย
เอาเลยนะครับ
ไป เอา หนึ่ง สอง ไป
อีกแล้ว สองรอบ สองรอบ เอ้ย รอบเดียว รอบเดียว
หนึ่ง สอง ไป
อย่าเพิ่งโดด อย่าเพิ่งโดด ไปอีก เออ
ไปเลย